เหมาะมากสำหรับใครที่ชื่นชอบธรรมชาติฮะ ติดอ่างเก็บน้ำนะฮะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะฮะ ไฟฟ้าต่อประมาณร้อยเมตร สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมนพดลนะฮะ แอดมินเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปดูที่เนินนะฮะ ติดอ่างเก็บน้ำนะครับผม ประมาณสองไร่สองงานนะฮะ ขายที่สองล้านห้าแสนบาทฮะ อยู่ ติดอ่างเก็บน้ำหนองหลวงนะฮะ ห่างจาก ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยประมาณห้ากิโลเมตรนะฮะ ตอนนี้เราก็ เดินทางถนนนะฮะ ชุมชนบ้านชัยภูมินะครับผม แปลงนี้เป็นสวนนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นสวนลำไยไปที่เนินนะฮะ มีไฟฟ้ามีอะไรหมดครบครันนะฮะ ติดอ่างเก็บน้ำเลยนะฮะ เป็นโฉนดนะครับผม ห่างจากตัวเมืองเชียงรายไม่ไกลนะฮะ ตอนนี้เราวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งสองเก้าเก้านะครับผม ถ้าตรงไปเรื่อยตรงนี้ก็จะไปโผล่ที่ ถนนหมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าสองฮะ เชียงรายพะเยาเชียงรายนะครับผม ผมเดินทางตอนนี้มาจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะฮะ แปลงนี้ใกล้สนามกอล์ฟนะแฮปปี้ซิตี้นะครับผม ก็เดินทางไปเรื่อยเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าแปลงนี้จะเป็นยังไงนะฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับสองไร่สองงานนะฮะขายที่สองล้านห้าแสนบาทนะครับผม เพราะว่าที่เนินแล้วก็มีโฉนดและติดอ่างเก็บน้ำไม่ค่อยมีนะฮะแถวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผมหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเก้าเก้านะครับบนถนนทางหลวงชนบท ตอนนี้ก็สู่บ้านปงหลวงแล้วนะครับผม อยู่เทศบาลตำบลสิริเวียงชัยนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเลี้ยวเข้าตรง ซอยสองนะฮะบ้านปงหลวงหรือเปล่า อยู่ตรงนี้นะครับ บ้านปงหลวงซอยสองครับผม เลี้ยวเข้าไปนะฮะไม่ไกลนะครับ แต่นี้ชุมชนหนาแน่นนะฮะ จากนั้นก็ถึงสะพานก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เป็นบ่อบ้านหนองหลวงนะฮะ หมู่สิบหกนะครับเข้าไปซอยเจ็ดเป็นทางซอยลูกรังนะฮะ ก็ไฟฟ้าก็อยากต่อเข้าตรงนี้นะฮะ เป็นอ่างเก็บน้ำของชุมชนนะครับ ต่อไฟฟ้ามีไฟฟ้านะฮะเส้นนี้นะฮะ ซ้ายขวามือคือเป็นอ่างเก็บน้ำของชุมชนนะครับ อ่าอยู่เขตรับผิดชอบของเทศบาลตำบลสิริวิชัยนะครับ จะเป็นหนองหลวงตรงนี้นะฮะ อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านมีไฟฟ้าดึงไฟฟ้าเข้ามานะฮะไฟฟ้าการเกษตรนะครับ รถเอ่อพอสวนก็ได้นะฮะถ้ามีการพัฒนาดีๆนะฮะ เข้าไปไม่ไกลนะครับ ซ้ายขวาก็จะเป็นอ่างขวามือเป็นอ่างเก็บน้ำนะซ้ายมือก็จะเป็น ที่นาของชาวบ้านนะครับ มีการดึงไฟเข้ามาเรียบร้อยนะฮะตรงนี้ เขาออกได้สองทางนะครับแปลงเนี้ย หมู่สิบหกนะครับ ตำบลเวียงชัยนะฮะ สิ้นสุดไฟนะฮะต่อไฟไปอีกนะฮะ ถนนเป็นถนนรอบ อ่าอ่างเก็บน้ำนะครับ เนี่ยถึงแล้วครับผม อยู่ทางด้านซ้ายมือนะฮะน่าจะเป็นสวนลำไยนะ หรือสวนลิ้นจี่อะไรสักอย่างนึงนะครับ ด้านหน้าจะหันติดอ่างเก็บน้ำนะฮะ ถึงแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อ่ะถึงแล้วนะครับด้านหน้านี่เป็น อ่างเก็บน้ำของชุมชนนะครับ นี่ฮะอ่างเก็บน้ำชุมชนเป็นถนนทางลูกรังนะฮะต่อไฟประมาณร้อยเมตรนะฮะ ที่ดินของเราจะเป็นเนินอยู่ตรงนี้นะฮะ เป็นสวนลำไยสวนมะม่วงนะฮะสวนลิ้นจี่กระท้อน เราดูสภาพด้านหน้าก่อนเนาะ นี่ครับ ถนนกว้างอยู่นะครับผม รถสวนกันได้สบายครับ เหมาะมากสำหรับใครที่ชื่นชอบธรรมชาติฮะติดอ่างเก็บน้ำนะฮะ บรรยากาศดีเลยทีเดียวนะฮะ ไฟฟ้าต่อประมาณร้อยเมตรนะครับ เข้าออกได้สองทางนะครับ นี่ครับเป็นรั้วลวดหนามอยู่ตรงนี้นะฮะ หน้ากว้างเลยทีเดียวนะครับประมาณหกสิบเมตรน่าจะได้นะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพื้นที่กันนะครับ อยู่ตำบล บ้านปงหลวงนะฮะ เออบ้านหนองหลวงนะหมู่สิบหกนะครับ ตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะห่างจากตัวเมืองเชียงรายประมาณสิบห้ากิโลเมตรครับ ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยประมาณหกกิโลเมตรนะฮะ พอเดินเข้ามาก็จะเป็นเห็นที่เนินนะฮะ เนินไม่สูงนะครับ ก็จะเป็นสวนผลไม้นะฮะตัวนี้ก็กระท้อนนะฮะ นี่กระท้อนนะครับ ก็มีเจ้าของตัดแต่งกิ่งลำไยแล้วฮะ แปลงนี้ ไฟฟ้ายังมาไม่ถึงต้องต่อไปประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ แล้วก็ น้ำประปายังไม่มีนะครับต้องเจาะบาดาลเองนะครับ ใครที่ชื่นชอบบ้านสวนนะฮะ ก็ลองดูแปลงนี้ครับพิจารณาด้วยนะครับ ขายที่สองล้านห้าแสนบาทนะสองไร่สองงานนะครับ ราคาไปคุยกับเจ้าของเองเลยนะครับผม อ่าด้านหลังก็เป็นติดอ่างเก็บน้ำเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะ ติดทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ ดินดีน้ำดีนะครับ ทำการเกษตรได้
ของมันอยู่สงขลาพุ่นได้นะไกลไปได้นะ ขายเตี้ย
เป็นสวนผลไม้ติดอ่างเก็บน้ำสอง ด้านหน้าก็ติดด้านหลังก็ติดนะฮะอันนี้ออกไปได้ไงนี่ ออกทางไหนนี่ อ๋อต้องเดิน ฮะ ดูพอนี่ก่อน เอ้ยนี่บ้านมันไหมเนาะ
เออปัจจุบันอันนี้เป็นคนดูแลเพิ่น เออเฝ้างัว
อ๋อเปิดเอาเลี้ยงงัวนี่แหละ
เออผมก็เลี้ยงงัวนี่
ตอนนี้คนเช่าเลี้ยงวัวตรงนี้นะฮะ
ดูแล
เจ้าของบ้านเฮานี่กะ
สงขลา
โอ้สงขลา
นั่งไปขายไง
อยู่ไกลเนาะ
ไก่มีเวลามาอยู่
อืม ไปทำอะไรกันพอบ้านหรือพอไหน
บ้านคนกัน
เออมันจะไปไหนกัน
พอออกไป
เออไปขอนี้ออกได้หรอ
นี่กะ
อ่ะเราไปดูส่วนของที่เป็นติดน้ำอีกด้านหนึ่งเนาะนี่ก็เป็นหนองหลวงนะ
อ่า มันเป็นหางอ่ะหนองหลวงนี่มันล้ามไปคุยอ่ะ มันจะเป็นหาง
อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านเนาะ
อ่ามันก็เลยเพิ่นก็เลยเอาเป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านแล้วพูดกับแม่นแต่จริงๆมันเป็นหนองหลวงหมดอ่ะ
นี่ครับ อีกด้านหนึ่งก็ติดอ่าง
ทางนี่ค่ะทะลุออกพุ่นนะ ออกไปนู่นนู่นนู่นก็สดถนนพุ่นอ่ะเออสดทางกันหมด
อืมซดห่างกันหมดนี่ถนนเนี่ยนั่นน่ะ
อ่าอันนี้เขาอ้อมทะลุออกหมู่บ้านหมดอ่ะ
อันนี้เขาเรียกหนองก็
น่ะรถหายังหันรถอยู่หั่นอ่ะ
อืม
ทะลุออกพุ่นหมดอ่ะ
อ่างเก็บน้ำเนี่ยเขาใจประโยชน์ได้ไง
ได้กะได้หมดอ่ะ
สู้ทำการเสร็จได้เขามาตกเบ็ดตกปลากันนี่
ตกเบ็ดตกปลายังก็ได้
อืม
มีหั่นสองสามแปลงอ่ะ
เนี่ย ติดถนนสองด้านนะ
ด้าน ออกด้านออกด้านนี้ก็ได้ทั้งสนามกอล์ฟแฮปปี้ซิตี้แหละเดี๋ยวเขาออกตีหน้ารถเขาหันไปนั่นก็ออกไปสนามกอล์ฟ
อืม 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 ไปไปดูตัวบ้าน
บ้านนี้
อืมบ้านตั้งหน้ามันด้วยพอข้างนี่พอละ
นี่กำลังขายงัว
อยู่เหรอ
ตรงนี้กำลังขายงัวเราไปห้องหันงัว
แล้วงัวมันไหนหมดนี่
เนี่ยถ้าอย่าออกไปตรงไง เกี่ยวเข้าแล้วนี่
อ๋อนี่ผามคนนี้เป็นผามวัว
สามบัว บัว
เลี้ยงวัวอยู่ อ๋อนี่ผามน้อยเดียวเนาะ
ถามน้อยเดียวเป็นที่พักของคนดูแลก่อนมันเฝ้างัวนะ
อืม
เนี่ยมีหัวมีอย่างมันอ่ะซ่อมแซมนิดหน่อยอ่ะ แล้วหน้านี่ก็เป็นของนายอำเภอบุญยังอ่ะ
อืม
บุกโก้นี่นะ นายอำเภอเก่าของอำเภอเวียงชัยเนี่ย
น้ำประปาอย่างมีเนาะ
ป้าไปถึงกัน
ต้องเจาะ
ถ้าจะมาก็มาตั้งเนี่ยเตียว
เจาะบาดาลคนเดียว
อ่า ไอ้ป้าก็เข้าตั้งเนี่ย
อืม
เข้าตั้งนี้ก็ได้เพราะว่านายอำเภอมันเข้ามาหันน้อยเดียว
อืม นี่น้ำบอกอะ
เออน้ำบอกกระตื้น ทำได้หมดอ่ะครับเกษตรเกษตรนั่นนะ
มีน้ำอยู่ดิ
นี่ไง หน้ากับหน้าตั้งหลังกันนะ
อืม สองไร่สองงานเนาะ
สองไร่หนึ่งงาน
สองไร่หนึ่งงานด่ะ
ครับหนึ่งงานสามสิบแปด
อยู่บ้านปงหลวงเออบ้านหนองหลวง
บ้านหนองหลวง
หมู่สิบหก
หมู่สิบหก ตำบลเวียงชัย
นี่ฮะนี่คือบ้านพักของ คนงานครับ เลี้ยงวัวเช่าเลี้ยงวัวอยู่นะฮะ ห่างจากตัวเมืองอำเภอเวียงชัยประมาณหกกิโลเมตร ไกลนะครับ
เอาปล่อยเอาตัดเนี่ยออกทำเป็นหญ้าเนาะ
แต่งดีๆเนาะตัดต้นไม้อ้อยของ
ต้นไม้ออกเป็นบางส่วนทำเป็นสนหญ้า
อืม บ้านสวนยอมนี้
ทำสวนยอมต้นไม้ข้างหน้าเขาตัดออก
ทำบ้านสวนฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับตัวนี้ คนเจ้าของอยู่ทางภาคใต้สงขลานะครับ พอดีแกอยู่ไกลนะครับก็เลยไม่ไม่มาดูแลนะฮะก็เลยว่าจะขายแปลงนี้ครับ นี่ก็เป็นส่วนมากจะเป็นสวนนะฮะสวนลิ้นจี่สวนลำไยสวนมะม่วงสวนผลไม้นะครับ ด้านหน้าก็ติดอ่างด้านหน้าก็ติดอ่างด้านหลังก็ติดอ่าง
น้ำมันไม่แห้งนะหมดปี
อืม
เพราะมันบ่มีสูบเอาน้ำนี่มันเก็บไว้หมดอ่ะ
อันนี้บอนี่เป็นเนื้อหาปลาก็ เป็นของหมู่บ้านน่ะ
เหมือนหมู่บ้านเปิด
เปิดตก
ตกเบ็ด
ตกเบ็ด
เออ แล้วเจ้าบ้านหาอย่างนี้ได้อยู่เนี่ยยังใส่เบ็ดใส่อย่างนี้ได้กะ
อืม
นี่นะ ห้ามหาโดยเครื่องมือใหญ่บ่ได้
อ๋อเป็นแห่เป็นนี่เนาะอ้วนอย่างนี้เนาะ
ไปตกเบ็ดตกอย่างนี้ได้เบ็ดน้อยๆอย่างเงี้ย
หน้ากว้างกว่านี้ว่ะ อืมเนี่ยแนวถึงต้นนี้ฮะ มีรั้ว ล้อมรั้วเรียบร้อยนะฮะนี่ถึงตรงนี้ฮะ รั้วลวดหนามตรงนี้นะครับ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินนะครับ
ประมาณห้าสิบเมตรอ่ะ มันมีสห้าช่องช่องละสองเมตรอ่ะ
หน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
สิบเมตร
เป็นเนินติดน้ำ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับ
เนี่ยก็เสมอนะกลัวจะขายอ่ะ
เปิดกำลังขายนี่เหรอ
เออที่แรกผมว่าบอกหูจะตั้งราคาต่อใดก็ตั้งต่อใดก็ตั้งมากันเนาะ
อืม อืม
แต่เพิ่น ซื้อได้ค่ะ แกก็เลยแจ้งราคาโทรไป
ก็สนใจไปนี้ทักมานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ